f o o แพน n e t ร่วมกับยิ่มง,งานป้าสังย่าสอนเสนอสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Health Food Good Taste สนับสนุนโดยโครงการบ้านเดอะทั h จักรยาน L.A. Bicycle สตาร์มานใส่ใจทุกรายละเอียดงานครัวรองเท้าแผนสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ หาสิปีโตยโยต้าร่วมทางตลอดมาเคียงข้างตลอดไปเอเจดีวีดีพระเอกตัวจริง าสู่รายการ Health Food g o o d t a s t e <c oughs> ค่ะขอเริ่มต้นช่วงแรกของรายการนะคะคือช่วงลองทำชิมดูค่ะแล้ววันนี้มีเมนูอะไรมาแนะนำท่านผู้ชมคะมีสิจ้าวันนี้นะคะเป็นเมนูพิเศษเพื่อสุขภาพค่ะคุณผู้ชมก็สามารถลองทำได้ที่บ้านนะคะและที่พิเศษไปกว่านั้นอ้อมวันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยวใช่จะเป็นใครนั้นเราไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ <c oughs> Thank you. อยู่กับเราสองคนนะคะก็คือคุณรัซลินดีหลกเรืองพันธ์หรือพี่มดค่ะสวัสดีค่ะพี่มดก่อนอื่นนะคะก็ต้องมาทําความรู้จักกับพี่มดกันก่อนนะคะตอนนี้พี่มดทําธุรกิจอะไรอยู่คะทําเกี่ยวกับร้านอาหารค่ะมีสองสไตล์นะคะร้านแรกจะเป็นร้าน b บ c ็กสตรอเบอรี่เป็นอาหารไทยอิตาเลียนค่ะส่วนอีกร้านหนึ่งจะอยู่ที่สยามชื่อร้านโอมาชิรามงจะเป็น เกี่ยวกับราเมงแล้วก็พวกข้าวหน้าปลาทอดอะไรพวกนี้ค่ะแสดงว่าร้านอาหารของพี่ก็คือจะเป็นแบบสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นด้วยใช่ค่ะมีทั้งชยอิตาเลียนแล้วก็ญี่ปุ่นแล้วบรรยากาศของร้านล่ะคะจะเป็นประมาณไหนคะถ้าร้าน b a c k กส r รอเบอ r ีก็จะเป็นแนวชิลๆมีอัลโดกับอินดอร์นะคะเปิดตอนเย็นตั้งแต่สี่โมงถึงตีหนึ่งส่วนร้านโอมาชิราเมงเนี่ยก็จะเปิดตั้งแต่ส0่โมงถึงสองทุ่มเปิดเร็วมากเลยสำหรับร้านอาหารญี่ปุ่นแลวลูกค้าที่ร้านเป็นไงบ้างคะที่สยา ก็จะเป็นวัยรุ่นพวกนักศึกษาอะไรเงี้ยค่ะส่วนออที่ร้าน b บ c ็คสตรอเบอรี่นี่ก็จะเป็นพาคนทํางานเ้นก็ต้องแสดงว่ามีเมนูอาหารเด่นๆมากเลยค่ะ,คะดังนั้นแล้วร้านที่ของพี่อะค่ะจะมีเมนูอะไรที่แบบว่าโอ้โหต้องมาถึงร้านก็ต้องสั่งเมนูนี้เลยอย่างแรกเลยที่โอไมชินะคะ,คะก็จะเป็นพวกทาโกยากิ แล้วก็มีราเมงหมูอบข้าวหน้าหมูอบอะไรอย่างนี้ค่ะสำหรับที่แบล็คสตรอเบอรี่นะคะก็จะเป็นสลัดโฮมเมดซึ่งน้ําสลัดนี้เราจะเป็นทําเองแล้วรสชาติจะแตกต่างจากที่อื่นเพราะว่ามันอย่างของอิตาเลียนเนี่ยจะเป็นแบบถ้าเป็นสลัดครีมก็จะเป็นแบบเปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นของที่นี่ก็จะแบเลี่ยนเีใช่ไหมคะใช่ค่ะแต่ของเรานี้จะออกแนวผสมไทยนิดนึงก็จะรสชาติเติมือน มีผสมน้ำยำลงไปให้มันมีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหอมกับคนไทยเลยที่ชอบรสชาติแบบแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็จะเป็นที่ลูกค้าแบาเขาผัดแมวเขาผัดแมวด้วย แมวถ้าใช่ถึงแมวแล้วแมวหลานเกี้ยงแล้วถ้าคิดถึงข้าวผัดแมวเราก็ต้องคิดถึงปลาปลาทูปลาย่างอะไรพวกนี้ต้องเอามาแบบว่าเป็นส่วนผสมด้วยหรือเปล่าใช่ค่ะก็เหมือนข้าวผัดน้ำพริกกะปิค่ะแล้วก็ใส่ปลาทูลงไปค่ะแล้วตอนนี้ค่ะเราก็รู้จักกับพี่มดแล้วนะคะพี่มดคะวันนี้พี่มดมีเมนูอะไรเพื่อสุขภาพมานําเสนอค่ะวันนี้ก็จะเป็นเมนูสลัดหมูย่างนะคะซึ่งเหมาะกับสาวหุ่นดีทานแล้วลองหนงกไม่อ้วนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะดูแล้วส่วนผสมไม่ค่อยยุ่งยากนะคะสําหรับการเตรียมง่ายมากค่ะทําเองทานที่บ้านได้เลยคุณผู้ชมสามารถทําได้ที่บ้านนะคะลองมาดูส่วนผสมอย่างแรกกันเลยค่ะค่ะอันนี้ก็จะเป็นหมูย่างนะคะหมูนี่จะใช้หมูสันคอนะคะซึ่งใช่แล้วเราเลือกที่มันน้อยๆนะคะทําไมเราต้องใช้สันคอเพราะว่าเนื้อมันจะนุ่มเราอย่างเอาไปย่างเนี่ยถ้าส่วนอื่นมันจะมีความกระด้างแต่สันคอมันจะมีมันนิดๆอะไรอย่างี้ค่ะแล้ววิธีการหมักใช้เวลา หมักนานไหมคะไม่เท่ที่ไม่เหมือนกันเลยประมาณค่ะประมาณ5นาที10นาทีก็ได้แล้วค่ะก็จะมีซอสซอสภูเขานะคะแล้วก็พริกไทยดำใส่น้ำตาลนิดนึงเพราะว่าเราจะไม่ใช้เร่งชุรสเนาะพอใส่น้ำตาลมันจะแบบดีะดีทำให้รสชาติมันกลมกล่อมขึ้นใช่ค่ะแล้วก็น้ำยำใช่ค่ะแล้วก็พริกขี้หนูซึ่งอันนี้เราจะใช้พริกขี้หนูธรรมดานะคะแต่ถ้าปกติถ้าใครที่ชอบทานเผ็ดก็จะเป็นพริกขี้หนูสวนพริกขี้หนูสวนใช่แล้วก็หัวหอม แล้วก็แตงกวานะคะแตงกวาค่ะมะขือศค่ะแล้วก็ขึ้นช่ายแล้วก็ต้นหอมนะคะค่ะกระเทียมต้องแบบอันนี้เราใช้กระเทียมไทยใช่ไหมคะใช่ค่ะแล้วก็ใบสะระแหน่คะสะระแหน่นี้จะมาตกแต่งหรือว่ายำเออยำไปด้วยค่ะแล้วก็โรยหน้านิดหน่อยนะคะโอ้โหส่วนผสมก็ครบแล้วใช่ผักแต่ละอย่างแต่ละชนิดเนี่ยล้วนแต่เป็นเพื่อสุขภาพเราใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามา ลงมือทํากันเลยค่ะคุณผู้ชมอย่างแรกใส่เป็นหมูใช่ไหมคะหมูก่อนเราเน้นปริมาณไหมคะพี่มดคะว่าต้องใส่ประมาณนี้สําหรับหมูถึงจะเข้ากับส่วนผสมที่เราเตรียมไว้เออแล้วแต่ค่ะแล้วแต่แบบบางคนชอบผักเยอะใส่ผักเยอะอย่างอ้มเป็นคนชอบแบบทานผักเยอะมากอันนี้เราจะจะเน้นหมูหน่อยนะคะเพราะว่าทานสองคนเนาะค่ะเน้นหมูเยอะเพราะว่าอ้อมเขาทานเยอะค่ะเมาเขาตอนนี้เขาทานนิดเดียวแล้วน้ำหนักลงไปเยอะแล้วน้ำบวมอ่า แล้วตอนนี้คือใส่ลงไปแล้วคลุกน้ำยำน้ำข่ะก่อนจบที่ใส่บางที่ก็บอกว่าใส่รวมกันแล้วคลุกทีเดียวแต่ของของพี่จะเนง้อก่อนก่อนว่ามันจะได้เข้าเข้าเนื้อหมูมากกว่านะคะค่ะพริกชอบเผ็ดมากก็ใส่มากเผ็ดมากค่ะแต่บุ๋มเขาชอบเผ็ดค่ะชอบเผ็ดอ่ะเองก็ใหญ่นะคะ การนี่ถ้ายมสติว่าเราทำทิ้งไว้หลายชั่วโมงใช่ไหมคะเ,เราต้องคว้านไส้ออกเพราะ<อ>ว่าทำไมคะเพราะว่าไม่แบบจะชืดได้เพราะน้ำของไส้<อ>่างกาจะออกอเคล็ดลับเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วตรงนี้จะเป็นมะเขือเทศเทศใส่รวมกันเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะมะเขือเทศก็เหมือนกันนะคะก็คือถ้ายำทิ้งไว้นานเนี่ยก็ให้ขวานขวานออกค่ะบางท่านก็ชอบเป็นมะเขือเทศลูกเล็กๆก็ใช้ได้เหมือนกันใช่ไหมคะอร่อยได้ค่ะอันนั้นเี๋ยวเอาไว้โรยเนาะเอาไว้โรยใช่ไหมคะคุกเลยคุกโอ้ยเริ่มมีกลิ่นหอมหอมเลยบุ้ง น้ำยำข้นแล้วทำให้แบบว่าสีสันดูแบบน่าทานขึ้นมากเลยใช่ไหมค่ะคือตรงนี้คือเอาโรยโรยด้านหน้าเลยใช่ไหมคะสำหรับสารผสมด้วยโอ้โหแล้วอย่างนี้แบบเวลาจัดนะคะพี่มดขาจัดจาน เราต้องแบบมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะนอกจากจัดประมาณนี้แล้วคือในในในหมูย่างนี่มันก็มีผักอะไรเยอะแยะแล้วค่ะถ,ถ้าเราแต่งจานให้มันเยอะเข้าไปอีกมันจะยิ่งทําให้มันแบบกลายเป็นโล <บ S 1> เที่ยว <ไป S 1> สวนหรคะ,คะฟาร์มผักอะไรนี้นะคะอย่างนี้มันจะอบคแต่ว่าบางบางท่านก็อาจจะชอบเป็นผักกาดแก้วผักกาดชนิดอื่นก็สามารถใช้ได้ใช่ไหมคะพี่หรือช่วยเอากกระเทียมโรยๆใช่ไหมคะ เสรียเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าตาดูน่าทานมากๆเลยค่ะถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะก็ลองทําทานที่บ้านดูได้นะคะสาหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่มดมากๆนะคะที่วันนี้มานําเสนอเมนูยำหม,มูย่างนะคะและช่วงหน้าอย่าพลาดนะคะสําหรับสาวๆที่ต้องการออกกําลังกายเรามีโยคะดีๆมาฝากกันค่ะ